เมนูสามชั้นยั่วๆบดๆมาแล้วจ้ารสชาติแบบเผ็ดเค็มกำลังอร่อย เมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือ เปิดคลิปมาก็ต้องปอกกระเทียมเลยค่ะ เมนูนี้จะขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมนะคะ เพิ่มอรรถรสในการทานมากยิ่งขึ้น แถมที่สำคัญเวลาเราเอากระเทียมไป grill เนี่ยให้ย่างๆไม่ไหม้เนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าอื้อหืออร่อยอย่าบอกใครเลย กระเทียมเสร็จแล้วเราก็มาเด็ดเป็นพริกชี้ฟ้า ใครจะใช้เป็นแบบพริกซอยก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบชอบแบบลูกโดดไปเลยจ้า ถึงใจดี จากนั้นก็มาซอยต้นหอมเอาไว้โรยหน้านิดหน่อยค่ะ ความหอมและสีสันให้น่าทานมากยิ่งขึ้น เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็นำสามชั้นของเราไปย่างในกระทะ ตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางสามชั้นของเราไปย่างให้หอมแล้วก็เกรียมทั้งสองด้านเลยค่ะว่าเกรียมนะจ๊ะอย่าเอาไหม้นะจ๊ะเพื่อนๆแต่แถวบ้านเขาเรียกว่าเอาหมูไปจี่ไฟค่ะ จี่เพื่อให้น้ำมันมันออกมาเวลาทานแล้วจะได้รู้สึกผิดว่ามันเมนูนี้มันเมื่อหมูเริ่มสุกได้ที่แล้วเราก็จะนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีค่ะเห็นสีสันแบบนี้คล้ายๆคอหมูย่างเลยใช่ไหมล่ะเพื่อนๆจริงต้องบอกว่าเมนูนี้แค่นี้ก็ง่ายแล้วนะแล้วก็น่าทานมากด้วยนั่นแหละขึ้นชื่อว่าสามชั้นคั่วพริกเกลือเนาะก็เลยต้องเอาสามชั้นลงไปทอดอีกทีนึงค่ะผัดผัดคนๆไปเรื่อยๆจนหมูเกรียมพอดีพอดีระหว่างนี้ถ้ามีมันออกก็เทน้ำมันทิ้งออกนะคะ แล้วก็มาเจียวต่อนะคะว่าถ้าเราเอาน้ำมันทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะเลี่ยนได้เนาะเพื่อนๆจ๋าเอาเทเข้าไปเทเข้ามาก็หกจ้าอ่าหกเสร็จปุ๊บก็กลับมาใส่ต่อไปเลยค่ะถ้าเคล็ดลับความอร่อยก็คือการทำเองเนี่ยแหละค่ะผัดไปผัดมามีอีกแล้วค่ะ เราก็เทออกอีกเนี่ยหมูเราเริ่มได้ที่เราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยค่ะใครจะใส่กระเทียมสดก็ได้นะแล้วแต่ตามสะดวกที่เรามีเลยจากนั้นมาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะตาลครึ่งช้อนโต๊ะเกลือนิดหน่อยจากนั้นก็โคเลโคเลให้ทุกอย่างเข้ากันเมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่กระเทียมและพริกของเราลงไปว่าไฟกลางจนเริ่มได้กลิ่นหอมเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบทำง่ายมากค่ะเพื่อนๆเราก็รู้สึกว่าเราทำทานได้อร่อยแบบไม่มีเบื่อเลยเมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วก็ปิดไฟข้าวสวยร้อนๆมาสักจานหนึ่งจัดพร้อมเสิร์ฟอันนี้บอกเลยเคล็ดลับความอร่อยเนี่ยนำหมูไป grill ให้น้ำมันออกมากที่สุดนะก็ใส่พริกเป็นเม็ดๆไปเลยจ้าทานเข้าไปเนี่ยบอกเลยค่ะได้อรรถรสอร่อยอย่าบอกใครเลยละจ้า